สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นมิตซูบิชินะครับ อ่า ปั๊มพ่นยาครับ ปั๊มแรงดันนะ เดี๋ยวจะลองเครื่องให้ดู นะครับ เครื่องดีครับ เครื่องดีเมื่อกี้บาร์ขึ้นนะครับ อ่า นี่นะครับ สวยๆเลย นะครับ ปั๊ม ปั๊มเป็นรุ่นใหม่นะครับ อ่า ใช้เป็นจระบีอัดไออัดน้ำมันแทนนะครับ อัดจระบีเข้าที่ตรงนี้แทนนะ ใช้เป็นน้ำมันนะ อ่า ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ สายพานสองเส้น เอาทด นี่ครับ มีฝา อัดฉีดพร้อม